สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ BEER will go Channel วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวผามออีแดงมนต์เสน่ห์วิวเขาแดนอีสานใต้กับที่นี่ศรีสะเกษ และตอนนี้ผมก็กำลังขับรถไปยังผามออีแดงนะครับ ซึ่งวันนี้เราเดินทางกันในช่วงบ่าย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศช่วงบ่ายของผามออีแดงจะมีวิวบรรยากาศแบบไหน อากาศยังเย็นสบายไหม และวิวทิวทัศน์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราคอยไปติดตามกันดูนะครับ หลังจากที่เรามาถึงหาที่จอดรถกันแล้ว ตอนนี้เราก็มายังจุดชมวิวผามออีแดงกันนะครับ ซึ่งถ้าพูดแล้วถ้าเรามาเที่ยวศรีสะเกษอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของจังหวัดศรีสะเกษที่เราไม่ควรพลาดเลย นั่นก็คือการมาชมวิวทิวทัศน์ของผามออีแดง ซึ่งที่นี้มีทัศนียภาพของวิวเขาสวยมากๆนะครับ แล้วผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ การที่เราไปเที่ยวผามออีแดง แค่เรามาจุดเริ่มต้นตรงนี้เราก็จะสามารถเห็นวิวสวยๆบรรยากาศสวยๆจากจุดนี้ได้แล้วนะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องเดินไปไกลก็สามารถที่จะเห็นวิวสวยๆได้เลย ดังนั้นครอบครัวไหนที่จะพาผู้สูงอายุมาก็สามารถมาได้นะครับ นอกจากนี้บริเวณนั้นเขาจะมีร้านค้าสวัสดิการให้เราได้นั่งพัก หรือจุดที่เที่ยวต่างๆเขาจะมีโซนนั่งพักให้เราเป็นจุดๆนะครับ สะดวกสบายมากครับ และตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินขึ้นไปยังจุดชมวิวเขาพระวิหาร ระหว่างนี้ที่ผมเดินขึ้นไปเราก็มาดูบรรยากาศข้างๆทางกันนะครับ จากคลิปนี้นะทุกคนจะสามารถสังเกตได้เลยระหว่างทางที่ผมเดินขึ้นไปครับ มันจะมีวิวบรรยากาศสวยข้างทางตลอดเลยให้เราได้ดู เราสามารถเทควิวบรรยากาศพวกนี้ได้ตลอดทางที่เราเดินขึ้นไปเที่ยวนะครับ หลังจากที่เราเดินกันมาสักพัก แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่จุดบริเวณด้านบนแล้ว ซึ่งด้านบนนี้ก็จะมีพระพุทธรูปให้เราสักการะบูชา แล้วก็จะมีจุดชมวิวของเขาพระวิหาร ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินไปยังศาลาด้านหน้านะครับ แต่ตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศอยู่ด้านข้างกันอยู่ ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปยังบริเวณศาลาตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้อย่างที่ผมบอกไว้ เราสามารถมองเห็นวิวเขาพระวิหารได้จากจุดตรงนี้เลย ซึ่งโซนฝั่งนู้นก็คือโซนบริเวณฝั่งเขาพระวิหารนะครับ เนื่องจากบริเวณเขาพระวิหารเป็นเขตระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชานะครับ และตอนนี้ประเทศไทยกับกัมพูชาก็ยังมีข้อพิพาทกันเรื่องพื้นที่อยู่ ดังนั้นบริเวณเขาพระวิหารตอนนี้เขาจะยังไม่เปิดให้เข้าไปเที่ยวนะครับ เราสามารถมองดูวิวได้จากแค่ตรงนี้นะครับ และตอนนี้เราก็กำลังถ่ายเก็บบรรยากาศบริเวณรอบๆนี้อยู่นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันที่เราไปคือเราไปช่วงบ่ายนะ ถึงแม้จะมีแดดแต่อากาศก็เย็นสบายครับ และจุดต่อไปที่ผมจะพาไปก็คือเราจะเดินลงไปดูรูปภาพแกะสลักผนังกันนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนจะเห็นนะครับ ก็คือทางเดินลงไปเนี่ยบันไดมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ทางค่อนข้างชันเอาเรื่องเลย และนี่ผมก็กำลังถ่ายบรรยากาศบริเวณด้านข้างของทางเดินนะครับ ซึ่งอันนี้เขาเรียกอะไรผนังของหน้าผา ก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินลงมาสักพักก็จะเจอแล้วรูปภาพแกะสลักนะ ซึ่งสวยมากๆนะครับ ภาพแกะสลักนี่ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแผ่นป้ายที่เขาคอยให้ข้อมูลว่ารูปภาพมีความเป็นมายังไงอะไรเงี้ย ให้เราได้อ่านได้ดูข้อมูลนะครับ จากที่เราดูรูปภาพกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้เวลาเดินขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้คือแค่ผมถ่ายบรรยากาศทางเดินขึ้นก็โห ขาผมสั่นแล้วอะ หลังจากที่เราเที่ยวข้างบนกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาเดินกลับลงไปข้างล่างแล้ว ซึ่งระหว่างทางที่เราเดินกลับไปเราก็สามารถเสพบรรยากาศข้างทางได้ตลอดเลยนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะ ตอนเดินขึ้นผมลืมถ่ายเก็บบรรยากาศให้ดู ซึ่งตอนเราเดินขึ้นนะครับก็เขาก็จะมีจุดถ่ายรูปบริเวณต่างๆเขาจะมีประมาณจุดหรือ 2 จุดเนี้ยที่เขารับถ่ายรูปนะแล้วมันจะมีแผ่นป้ายผามออีแดง เราสามารถถ่ายรูปอัดกรอบกับพวกพี่ๆเขาได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เดินกันมาถึงบริเวณด้านล่างแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าวิวบรรยากาศกำลังดีมากๆนะ ช่วงนั้นน่าจะประมาณช่วง4โมงได้แล้วครับ แดดกำลังอ่อนๆ แล้วก็อากาศกำลังดีครับ แล้วผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ใครที่ไปเที่ยวผามออีแดง จุดชมวิวผามออีแดงบริเวณนี้นะครับ พยายามหลีกเลี่ยงที่จะเอาอาหารไปนะครับ เนื่องจากว่ามีน้องลิงอยู่เยอะมากนะครับ บริเวณนั้น แล้ววันนั้นนะครับก็คือมีกลุ่มนักท่องเที่ยวเหมือนที่เขาไปเที่ยวอ่ะแล้วเขาก็ถือของกินมาแล้วทีนี้มีลิงนะครับมาแย่งอาหารจากมือนักท่องเที่ยว ซึ่งมันก็ดูค่อนข้างอันตราย ดังนั้นเวลาเราไปอ่ะพยายามหลีกเลี่ยงอย่าเอาอาหารไปเลยนะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็เดินมาเก็บถ่ายบรรยากาศก่อนที่เราจะกลับกันนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตรงนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่สวยมากๆของผามออีแดง ซึ่งจะเห็นวิวหน้าผา วิวเขา แล้วก็วิวทิวทัศน์บริเวณโดยรอบของบริเวณนี้นะครับ ซึ่งสวยมากๆ แล้วเดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ เราจะถ่ายกลับมายังฝั่งนี้ ซึ่งจะเห็นวิวหน้าผาสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกัน และท้ายสุดนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าใครที่ผ่านไปผ่านมามาเที่ยวเมืองศรีสะเกษก็อย่าลืมลองแวะมาเที่ยวผามออีแดงนะครับแล้วคุณจะได้เสพบรรยากาศวิวเขาวิวหน้าผาสวยๆแบบนี้เลยนะครับและก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกับช่อง BEER will go Channel นะครับสวัสดีครับ